วันนี้เราอยู่ที่สยามคันทรีคลับแบงคอกนะครับ ต้องบอกว่าแน่นอนว่าที่นี่landscape สวยงามสนามกอล์ฟพร้อม condition ดีจัดมาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ที่นี่เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับวันนี้ผมจะพูดถึงคือเรื่องของการเลือกเหล็กหรือเลือกอุปกรณ์ในการเล่น แต่อุปกรณ์ที่ผมจะเลือกนั้น มีความหมายความพิเศษยังไง เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่บางคนใช้บางคนไม่ใช้ หรือบางคนที่มีมาให้ในเซ็ตก็ไม่รู้ว่ามีไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ชิ้นนั้นครับคือ approach wedge gap wedge หรือว่า ห้าสิบสอง องศานั่นเองนะครับ อย่างที่ผมมีตอนนี้นี่ผมมี wedge ห้าสิบสอง องศาอยู่ในมือ ซึ่งผมใช้มาตลอดผมทราบว่าผมใช้ ห้าสิบสอง กับกรณีไหนบ้าง แน่นอนว่าอธิบายก่อนว่า gap wedge approach wedge หรือว่า ห้าสิบสอง เนี่ยคืออันเดียวกันหมดนะครับ แล้วแต่คนจะเรียก หน้าที่ของเขา เขาคือตัวช่วยที่อยู่ระหว่าง sand wedge กับ pitching สมมุติว่า sand wedge คุณตีได้ หนึ่งร้อย หลา pitching คุณตีได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หลา ระยะห่างกันถึง สี่สิบ หลาตรงกลางเนี่ย มันไม่มี wedge ไหนหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ตีเต็มระยะแล้วจะสามารถตอบโจทย์คุณได้ที่สมมุติว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลาละกันประมาณนั้น ถ้า pitching เราอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา sand wedge เราอยู่ที่ ห้าสิบหก องศา เห็นไหมครับว่าองศามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ห้าสิบสอง องศาเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของอุปกรณ์ตรงกลางระหว่าง sand wedge กับ pitching เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณตีเต็มระยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหก ร้อย ร้อย ร้อยหลา pitching หนึ่งร้อยสี่สิบ หลา ถ้าค่าเฉลี่ยตรงกลางก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลา คือ ห้าสิบสอง องศานั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่า A wedge approach wedge เนี่ย ห้าสิบสอง องศาเนี่ย มันไม่ใช่ fix อยู่ที่ ห้าสิบสอง องศาอย่างเดียว เขาจะเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง ห้าสิบสาม นี่คือองศาตรงกลางนะครับ ระหว่าง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสาม องศาเนี่ยคือ approach wedge นั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ ห้าสิบสอง นี่แหละ เล่นอย่างไร แน่นอนว่าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ามันคืออยู่ระหว่างตรงกลางระหว่าง sand wedge กับ pitching ผมจะตี A wedge หรือว่า approach wedge อันเนี้ยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลา เต็มระยะของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ผมไม่ได้ใช้ในกรณีที่ระยะอยู่ตรงนั้นเสมอไปบางครั้ง เก้าสิบห้า หลา ร้อย หลาที่ลมแรงๆ ผมก็ใช้ approach wedge เหมือนกัน ถามว่าทำไม เพราะว่าบางครั้งเราตี sand wedge เต็มๆครับ ลูกโด่งกว่าเดิม ลมแรงๆแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่เรา control เรื่องทิศทางยากมากๆ บางครั้งผม utilize ถึงขนาด pitching หรือเหล็กเก้ามาแทงด้วยซ้ำในระยะแค่ร้อยหลา อยู่ที่การเล่นครับ อยู่ที่ surrounding สภาพแวดล้อมรวมๆด้วยว่าตอบโจทย์กับการเลือกเล่นของคุณไหม อย่างที่สองเรื่องของการตีตามระยะไปแล้วนะ ผมมักจะเลือกของการชิปที่มีพื้นที่ระหว่างขอบกรีนหน้าไปถึงธงค่อนข้างเยอะ หมายความว่า run นั่นเอง run บางครั้งเนี่ยเราใช้อย่างง่ายคือ pitching เหล็กเก้าเหล็กแปดหรือแม้กระทั่งเหล็กเจ็ดแล้วแต่คนจะใช้แต่บางครั้งความหนักของเราไม่เหมือนกันครับ มือเราให้น้ำหนักได้นิ่งไม่เท่ากัน ตัวผมผมใช้ ห้าสิบสอง องศาเสมอในการเล่นลูก run เพราะว่า หนึ่ง ตัดความเครียดเรื่องของการเรื่องเอ่อ control ของการ spin ได้เลย เพราะว่าการใช้ wedge run โดยปกติแล้ว เราจะวางเท้าขวาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเกิดมุมลงมาชันเกินไปก่อให้ spin ได้เยอะเนี่ยบางครั้งลูกจะไม่ roll ไปข้างหน้าเหมือนที่เราคิดเสมอไป แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ A wedge gap wedge หรือว่า ห้าสิบสององศาเนี่ยแน่นอนว่าการ pitch ออกไปเนี่ย spin มันน้อยกว่าแล้วเพราะลูกมีโอกาสที่จะ roll หาหลุมได้ง่ายขึ้น อย่างที่สามสำคัญอีกอย่างหนึ่งสังเกตไหมครับว่าช็อตที่ยากที่สุดในเกมกอล์ฟโปรมีสวัสดิ์เคยบอกผมว่า คือช็อตที่ต้องระเบิดทรายประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ หลา อันเนี้ยคือช็อตที่ยากสุดในเกมกอล์ฟสำหรับเขาผมไม่เถียงเลย ผมก็เห็นด้วยเหมือนกัน ห้าสิบหก หกสิบ ระเบิดทรายถึงไหมในระยะ ห้าสิบหกสิบ หลาถึงนะ แต่ว่ามันมีข้อแม้อย่างเดียวง่ายๆเลย คุณต้องตีโดน clean ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามมีข้อผิดพลาดเสมอ ฟังดูง่ายไหมฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเลือก ห้าสิบสอง องศา หรือว่า pitching ในการระเบิดทรายระยะประมาณนั้นเนี่ย คุณตีไม่ clean มาก คุณตีหลังลูกสักนิดนึงกว่าเดิม ลูกก็ยังไปในระยะที่ใกล้เคียงกับเป้าหมายเราต้องการให้ แต่ถ้าเกิดเลือกใช้เวชอันอื่นที่ตีตามระยะเนี่ย ไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับ ต้องเป๊ะเท่านั้น เพราะฉะนั้น utilize ดีๆครับ ห้าสิบสอง องศาในกระเป๋าคุณสามารถใช้ได้เยอะมากหลากหลายสถานการณ์มาก ตีเต็มระยะ เล่นรัน ระเบิดทรายในระยะก้ำกึ่ง ลองใช้ดูครับว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง